สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีของหวานๆนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้เรางดของแซ่บนะครับ เรามากินข้าวเหนียวมูนมะม่วงด้วยกันนะครับผม
เติมความหวานหน่อยวันนี้
นะ
อยากกินหวานอยากกินหวาน
คาดหวานนะชีวิตอ่ะ
ใช่ทีนี้ชีวิตนี้ขาดหวานแบบว่าผมใช้ชีวิตแบบเข้มๆไง ช่วงนี้ต้องเติมหวานหน่อย
<laughs> ไม่รู้จะหวานจริงหรือเปล่านะมะม่วงน้ำดอกไม้ช่วงนี้มันเป็นนอกฤดูนะ
อ่า โอ้แต่ลูกสวยมากเลยอ่ะ
เอาที่ปอกไว้แล้วก่อน
ลูกสวยมาก เอาชิมคุณผู้ชมต้องชิมต้องชิมก่อน
จิ้มข้าวจิ้มข้าว ข้าวอร่อย
ผมใช้มือดีกว่า
ข้าวมันหวานแล้ว
<laughs> มันลื่น อืม หวานฉ่ำครับ
หวานแล้วมะม่วงหวาน
หวานฉ่ำเลย อืม อืม
ทีแรกพี่ไปหาดูทุเรียนแล้วนะมันไม่มี
อืม
กะว่าจะทุเรียนมากินกับมะม่วง
โอ้โห
ไม่มี
มา ผมชอบกินมะม่วงมากเลยนะ
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นสุกหรือว่าดิบเนี่ยแต่ดิบนี่จะหนักหน่อยเพราะผมชอบมะม่วงดิบมาก
มาครับคุณผู้ชมเติมความหวานด้วยกัน วันนี้กินง่ายๆครับผม
ข้าวมันดีจัง
ช่วงนี้ ผมกินแต่หวาน ไม่รู้เป็นไร อายุขึ้นเลข3มาเนี่ย หิวแต่หวานคุณผู้ชม
เรื่องปกติ
ข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยกินกับทุกวันแล้วตอนนี้ อนาคตนะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ไหวนะ
อนาคตนี่ต้องเบาหวานแน่เลยผม มันอยากอ่ะ
ใช่มันอยากก็เหมือนอยากกินเปรี้ยวอะเนาะ
ต้องหักห้ามใจ
ห้ามไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมันจะเป็น ไม่ดีต่อสุขภาพ หวานเปล่า
ไม่เป็นไรดีต่อใจก็พอ หวานฉ่ำเลยล่ะ
มีกะทิด้วย
กะทิด้วยเหรอ
หวาน นี่อันโดนเอานี่ สีช้ำๆ
ชื่นใจมาก
ฮะสีใสๆเนี่ยโดนเอาเลย
มันจะกินแต่มะม่วงกันเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่กินข้าวเหนียว
ลูกนี้หวานเจี๊ยบ ไหม หวานป่ะ
หวานมันโอเคแหละ มีเกมน่าจะหั่นมาเป็นชิ้นใหญ่ๆอันนี้ตักยาก
ชิ้นใหญ่หมดเดียว <laughs>
ลองหั่นดูอ่ะ ข้างในดูดีมาก
อากาศร้อนๆครับอยากกินในของหวาน อันนั้น
กินยังไงอ่ะกัดงี้เลยเหรอ
แล้วแต่ช้อนตักทีละชิ้นก็ได้ เรากินข้าวเหนียวนึง
นี่ก็หวาน มันก็ถึงไอติมมะม่วงเลยอ่ะพี่เจม กินแบบกินมะม่วง
คิดถึงบิงซูอ่ะ บิงซูมะม่วงบิงซูทุเรียนอะไรเงี้ย เย็นๆ อ้าวกินข้าวด้วยกันโอ้โห
ลืมขอโทษ อร่อยมากอ่ะ มะม่วงอร่อย ลองจิ้มหน่อยสิ
มะม่วง
อุ้ย
อะไรนะ อีกอย่างหนึ่งอร่อยนะ
มะม่วงอะไร
อกล่อง
โอ้อกล่อง
กินกับข้าวมันอ่ะอร่อยมาก อกล่องทอง
แต่ว่ามะม่วงกะล่อนผมก็ชอบนะ เราใส่กับข้าวเหนียว
เนื้อมันน้อยเม็ดมันใหญ่
อร่อยมากอะมะม่วง
กินแล้วก็ชื่นใจคุณผู้ชมกินของหวานนะ <laughs>
อารมณ์ดีแล้วเนี่ย กินของหวานเยอะๆ
อันนั้นหวานเหรอ
ฮะ
หวานเหรอ
หวานหมดละ
อันนี้มันเปรี้ยวนะ
หวาน
ตอนที่ปอกอ่ะ หวานเหรอ
นี่ยังไม่ถึงว่าเปรี้ยว
เหรอ
เปรี้ยวผมต้องกัดไปแล้วหน้าบี้เลย โอ้โหกินข้าวมันเยอะจัง ชอบข้าวมันเหรอ มันๆน่ะเนาะ
<laughs> มะม่วงนี่ก็เปรียบ เสมือนเป็นกับข้าวต้องกินข้าวด้วยอย่ากินแต่กับ
อ๋อ โอเค แต่มะม่วงก็มีคาร์โบไฮเดรตเยอะนะ
จะเป็นความหูหลายเด้อ
เอาจริงๆเอาติดหัว
แดดสองหน้าอีกแล้วเมื่อกี้ไม่มีแดดนะคุณผู้ชม หากลางแดดเลย แดดสองหน้าอีกแล้ว เดี๋ยวให้มาส่องไปเลย
ได้หมดแหละ
ให้มาส่องไปเลยเนาะ
ผมทนแดดทนฝน
ข้าว1 กิโลนนท์บอกให้กินให้หมดนะ ฮะ
<laughs> ข้าวเหนียวซะด้วย
ข้าวเหนียวมูน1 กิโลอ่ะคุณผู้ชม
ลูกนึงนี่กี่ขีดอะพี่เกม หนักมากเลยนะ
3 ขีด
ลูกเกือบครึ่งโล
อันนี้มันยังไม่ค่อยดุ
ไม่สุกอ่ะ
ยังเขียวเลยคุณผู้ชม
แต่มันเปรี้ยวอมหวานนะอย่างนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน
<coughs> ตีคอ แดดจองอ่ะ เราไม่บอกแดดดิ อย่าส่องหน้า
บอกไม่ได้พระอาทิตย์อยู่สูงกว่าเรา <laughs> เดี๋ยวเขาเผาเอา นี่ไงถ้ามันเปรี้ยวมากก็จิ้มน้ำกะทิหน่อยนึง
ถ้าได้ทุเรียนมานะ แจ๋วคุณผู้ชม คู่กับมะม่วง
สำลักมะม่วงเนี่ยนะ
สำหรับข้าว แต่มันก็หวานเนาะ
ใช่ หวานมันชื่นใจ
แต่ช่วงเนี้ย ได้มะม่วงมาก็ออกจากเปรี้ยวๆยังไม่หวานเจี๊ยบ
ใช่ ต้องเอามาหมกไว้อีกทีนึงอ่ะ
ฮะ
กว่าจะได้หวาน
มาเลยนะ
เอามาหมกไว้
น้ำหมกไว้
ไม่ก็วางไว้เลย แต่ยายผมชอบไปหมกกับผ้า
เข้าไปนี่ เข้าไปอุกให้มันสุก
เออนั่นน่ะมุกอุกอุกอุกนั่นแหละ
ไม่หมกเลย
เอออุกอุกอุก
หมกก็ห่อหมูหวกสิ
<laughs> พูดผิดคุณผู้ชม ติดภาษาบ้านไปหน่อย
โอ้ยเจ็บ เจ็บแขน
ทำอะไรมาเนี่ย
ไปทำบุญมาเนี่ย
อ๋อ
ไปบริจาคเลือดวันเกิดมาคุณผู้ชม วันเกิดทุกปีผมต้องไปบริจาคเลือด
อืม
บริจาคเลือดเนื้อเชื้อไข ให้กับคนผู้อื่นบ้างรู้ไหม
คนดีจริงๆเลย
พ่อแม่สร้างเรามาแล้ว
โอเค
เราเกิดมาเป็นคนแล้วอะ เราต้องรู้จัก ร่างกายเรามีอะไรที่จะสามารถช่วยคนอื่นได้
อ่า
เลือดของเรายังสามารถช่วยอื่นได้ ก็ไปบริจาคเลือดทุกปีทุก3 เดือน
โอ้โหดีมากดีมาก
โอเคครับผม <laughs> วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะมากินของหวานนะครับผมกินมากก็ไม่ดีนะครับ <coughs> กินพอประมาณนะครับผม
แมงโก้ บักม่วง
ฉลาดไปอีก <laughs> ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้นะครับไว้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ